ใส่ถาดโฟมค่ะ กินกันแบบนี้เลยนะคะ แม่ค้านะคะ อาชีพแม่ค้าเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องอดทนมากๆนะคะ ลูกค้าน้อยอ่าก็ต้องทำใจนะคะ บางวันแต่สำหรับการกลับไทยในครั้งนี้นะคะ นุ้ยดีใจมากๆเลย ได้ทำอะไรที่ เอ่อสนุกนะคะ ก็คือการขายของนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่ค้า พ่อค้าทุกๆท่านนะคะ ได้เอ่อขายของขายดิบขายดีเฮงๆปังๆๆกันเลยนะคะ แล้วก็สู้ๆค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็ต้องอดทนนะคะ วันนี้แดดร้อนมากๆนะคะ เรามาตั้งร้านตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามเลย นี่นะคะ หน้าดำหน้าแดงเลยนะคะ ได้โปรดอย่าเรียกฉันว่ามาดาม เรียกหมาดำเถอะค่ะ <laughs> นาทีนี้เนี่ยก็คือหน้าดำหมดแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ลูกค้าก็เริ่มมาแล้วนะคะ เราขายของตั้งแต่แดดเปรี้ยง ตอนนี้เนี่ยฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เริ่มมืดแล้วนะคะ ประมาณสักหกโมงเย็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสื้อผ้าก็ยังเต็มราวอยู่เลยนะคะ วันนี้แม่ไม่อยู่แล้ว แม่จากไปแล้วค่ะ แม่นุ้ยจากไปได้ประมาณสองปีแล้วค่ะ แต่ว่าได้ทิ้งสายเลือดนักสู้ให้นุ้ยกับน้องสาวนะคะ เพราะว่าน้องสาวนุ้ยเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อขายของเก่งนะคะ ขายของคนเดียวอดทนนะคะ นุ้ยเนี่ยรักน้องมากๆนะคะ ตั้งแต่ที่แม่จากไปเนี่ยนุ้ยก็รู้สึกเลยว่านุ้ยรักน้องมากขึ้นนะคะ อยากดูแลน้องมากขึ้น อยากดูแลพ่อมากขึ้นนะคะ คิดถึงแต่คนที่จากไปแล้วนะคะ คิดถึงแม่มากๆเลย เนี่ยนะคะ แล้วก็สู้ๆค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็ต้องอดทนนะคะ นุ้ยก็สวัสดีค่ะ
สวัส
ทุกๆคน นุ้ยเดวิสนะคะ วันนี้นะคะ นุ้ยมาช่วยน้องสาวขายของ ก็คือขายเสื้อผ้ามือสองนั่นเองค่ะ อาชีพแม่ค้านะคะ ก็ต้องอดทนนะคะ ทนแดด ทนฝนนะคะ แล้วน้องสาวนุ้ยเนี่ยเขาขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ กว่าจะได้เสื้อผ้ามานะคะ เราก็ต้องคอยหาร้านที่เขาขายเสื้อผ้าที่เป็นแบบล็อตใหญ่ๆ กระสอบใหญ่ๆนะคะ แล้วเราก็ต้องเอามาคัด เอามาดูนะคะว่าเสื้อผ้าแบบไหนที่เราพอจะเอามาขายได้ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาเสื้อผ้ามาซักทำความสะอาดค่ะ กว่าที่จะได้มาขายนะคะ ก็ต้องซักเสื้อผ้าให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันเป็นมือสอง ก็ต้องซักตากนะคะ เสร็จแล้วก็บางครั้งก็ต้องเอามารีดด้วยนะคะ บาง บางล็อตนะคะ เสื้อผ้าที่ขายราคาเนี่ยถูกมากนะคะ ตัวละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ที่นุ้ยมาช่วยขายนะคะ คือนุ้ยได้กลับไทยนะคะ ช่วงเดือนกันยายนเนาะ ช่วยน้องสาวขายของวันเสาร์ มี ลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ มาเหมาไปเยอะนะคะ เหมาไปจ่าย น่าจะจ่ายทั้งหมดเกือบ หกร้อย บาทนะคะ ซื้อไปหลายตัวเลย เขาบอกว่าจะเอาไปบริจาคให้ชาวบ้านที่น้ำท่วมนะคะ ที่ภาคเหนือนะคะ เพราะว่าช่วงเดือนกันยา กันยายนที่นุ้ยกลับบ้านเนี่ย มันเป็นช่วงที่ฝนตกหนักน้ำท่วมเชียงใหม่แล้วก็เชียงราย เขาก็เลยเอาเสื้อผ้าเนี้ยไปบริจาคนะคะ วันนี้แดดร้อนมากๆนะคะ เรามาตั้งร้านตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามเลย นี่นะคะ หน้าดำหน้าแดงเลยนะคะ ได้โปรดอย่าเรียกฉันว่ามาดาม เรียกหมาดำเถอะค่ะ <laughs> นาทีนี้เนี่ยก็คือหน้าดำหมดแล้วนะคะ ทายาเขาเรียกว่าอะไรนะ ทาครีมกันแดดก็เอาไม่อยู่นะคะ จังหวะนี้นะคะ ต้องหลบมาอยู่ในที่ร่มนะคะ มันร้อนมากๆเลยนะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็ตั้งร้านนะคะ นุ้ยตั้งร้านเสร็จก็ขอตัวเดินมา เติมพลังค่ะ ซื้อส้มตำไปกินสักหน่อยค่ะ ส้มตำแล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวจะเอาไปกินที่ร้านนะคะ ที่ร้านขายผ้าเนาะ จะได้กินกับน้องนะคะ ของกินเยอะมาก แต่ว่าไม่มีเวลาเดินนะคะ ต้องรีบกลับไปช่วยน้อง นี่นะคะ เทส้มตำใส่ถาดโฟมค่ะ กินกันแบบนี้เลยนะคะ แม่ค้านะคะ อาชีพแม่ค้าเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องอดทนมากๆนะคะ ลูกค้าน้อย อ่า ก็ต้องทำใจนะคะ บางวันตลาดนัดคนก็ไม่เยอะนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วย ช่วงกลางๆเดือนก็จะกรอบแกรบหน่อยนะคะ ลูกค้าก็น้อยหน่อย ถ้าช่วงสิ้นเดือนปลายเดือน คนก็จะเยอะหน่อยนะคะ ก็ต้องอดทนนะคะ น้องสาวนุ้ยเนี่ย เอ่อ เป็น ผู้หญิงเนี่ยค่อนข้าง อดทนนะคะ เก่งนะคะ น้อง น้องสาวนุ้ย เอ่อ มีอยู่คนเดียวนะคะ น้องเนี่ยนุ้ยก็รักของนุ้ยมากๆเลยนะคะ คอย support น้อง เนี่ยนะคะ ลูกค้าก็เริ่มมาแล้วนะคะ เราขายของตั้งแต่แดดเปรี้ยง ตอนนี้เนี่ย ฟ้าก็เริ่ม เปลี่ยนสีแล้วค่ะ เริ่มมืดแล้วนะคะ ประมาณสักหกโมงเย็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสื้อผ้าก็ยังเต็มราวอยู่เลยนะคะ วันนี้ลูกค้าก็เบาบางไม่ค่อยเยอะนะคะ เป็นช่วงกลางๆเดือนเนาะ ลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะกรอบแกรบนะคะ เพราะว่าสงสัยจะรอเงินเดือนออก นี่นะคะ ก็ฟ้ามืดกันแล้วนะคะ ผ้าก็ยังเต็มราวอยู่นะคะ มันก็มีนะคะ ขายดีบ้าง ขายไม่ดีบ้าง เป็นแม่ค้าก็ต้องอดทน อดทนนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งของที่มันไม่ค่อยจำเป็นเหมือนกับอาหารการกินนะคะ ขาดอาหารการกินไม่ได้นะคะ เสื้อผ้าเนี่ยเราไม่ซื้อก็ได้ แต่ถ้าเป็นอาหารเนี่ยเราต้องกินทุกวันนะคะ เป็นแม่ค้าเราก็ต้องสู้ๆนะคะ นี่คือ เอ่อ ราวเสื้อผ้าที่เราขายได้ กลับไทยครั้งนี้นะคะ นุ้ยก็ได้มาช่วยน้องสาวขายเสื้อผ้ามือสอง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกขายดีก็จะสนุกนะคะ แต่ถ้าช่วงที่ไม่มีลูกค้าก็ นั่งพักผ่อนไปนะคะ พอขายได้เราก็จะดีใจมากๆเลย สายเลือดของลูกแม่ค้าก็มีอยู่นะคะ มีอยู่ที่ตัวเรานะคะ มีอยู่เพราะว่าแม่นุ้ยเนี่ยก็ขายอาหารนะคะ ขายส้มตำค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแม่ไม่อยู่แล้ว แม่จากไปแล้วค่ะ แม่นุ้ยจากไปได้ประมาณสองปีแล้วค่ะ แต่ว่าได้ทิ้งสายเลือดนักสู้ให้นุ้ยกับน้องสาวนะคะ เพราะว่าน้องสาวนุ้ยเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อ ขายของเก่งนะคะ ขายของ คนเดียวอดทนนะคะ นุ้ยเนี่ย รักน้องมากๆนะคะ ตั้งแต่ที่แม่จากไปเนี่ยนุ้ยก็รู้สึกเลยว่านุ้ยรักน้องมากขึ้นนะคะ อยากดูแลน้องมากขึ้น อยากดูแลพ่อมากขึ้นนะคะ คิดถึงแต่คนที่จากไปแล้วนะคะ คิดถึงแม่มากๆเลย เนี่ยนะคะ นุ้ยอยู่อเมริกา นุ้ยก็เป็น Licensed Massage Therapist ทำงานที่สปานะคะ ในใจเราเนี่ยก็มีจิตใจที่รักการบริการนะคะ ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยรักเราด้วยนะคะ ทำอะไรก็ต้องทำให้เต็มที่ค่ะ ก็จะมีคนรักคนเมตตานะคะ ทำให้เต็มที่สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราเองค่ะ สำหรับการกลับไทยในครั้งนี้นะคะ นุ้ยดีใจมากๆเลย ได้ทำอะไรที่ เอ่อ สนุกนะคะ ก็คือการขายของนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่ค้า พ่อค้าทุกๆท่านนะคะ ได้ เอ่อ ขายของ ขายดิบขายดี เฮงๆ ปังๆๆกันเลยนะคะ แล้วก็สู้ๆค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็ต้อง อดทนนะคะ นุ้ยก็ขอตัวลาไปก่อน วันนี้ไปแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อเมริกาแล้วนะคะ ก็กลับมาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ กลับไทยครั้งหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่ค้าลาไปก่อน บ๊ายบาย